ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดถูกใจบนหน้า Instagram ของเราเนาะใครที่โพสไปแล้วนะครับยอดไลค์น้อยๆนะครับไม่เปิดการมองเห็นของโพสต์เลยนะครับก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ก็ในขั้นตอนแรกให้เราไปที่หน้าเว็บไซต์ KM Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยแต่ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถกดสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนๆกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับผมแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกมากมายเลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok นะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราก็จะมาใช้ในด้านของ IG ก็แล้วกันเนาะแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาใช้ในด้านของถูกใจ Instagram สำหรับการ30วันตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับให้เรามาหาบริการกันได้เลยเนาะแล้วกดเลือกไปได้เลยนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเรานะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์โพสต์นะครับถึงจะเพิ่มยอดไลค์นะครับไปวางใส่ในเว็บไซต์ได้เลยประมาณนี้จำนวนด้านล่างตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงก่อนตรงนี้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก100เลยก็แล้วกันเนาะ เว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จำนวน100ไลค์นะครับก็ตกอยู่แค่2บาทเองนะครับก็เป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนด้านบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะเดี๋ยวผมจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบมันได้เลยระหว่างระบบเราดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะสอนวิธีการเติมเงินให้เรานะครับไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลย เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่3ช่องทางในการชำระเลยนะครับ ก็จะมีทางพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสม500บาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะ ก็สามารถมาดูกันเลยได้เลยนะครับผมทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่า400กว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ บริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยเนาะเว็บไซต์นะครับเขาก็จะรวบรวมบริการต่างๆในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยนะครับส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์ก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้เรากดเข้ามาอ่านกันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับกดเข้ามาอ่านกดสั่งซื้อกันได้เลยเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินหรือว่าสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืมแอดไลน์ตรงนี้ไปคุยกับแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่นะครับแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสี่เหลี่ยมความถึงกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือสถานต่างๆนะครับก็สามารถกด Attach ไฟล์นึงขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับให้เรากดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูยอดถูกใจของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังเนาะตอนนี้นะครับยอดถูกใจของเราก็มีแค่184คนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกัน หลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขึ้นมาเป็น405คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับเขาทำการแถมยอดให้มาเยอะมากเลยนะครับก็เป็นอะไรที่จะดีสุดไปเลยเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเนาะ หน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลยแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณเติมขั้นต่ำ100 บาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้ตาคอมมิชชั่น1%ลิงก์ไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน QR Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ